ครับ โคเรียบร้อยครับพี่น้อง แมงแคงตีนปงครับ ที่แรกว่าละเฮอแม่พริกตำน้ำพริกมาสู้กินครับแต่ว่าเมื่อกินครับพี่น้องมื้อนี้ ได้พอแล้วอยู่ครับ ครับสวัสดีครับพี่น้องครับผมพ่อกับบ่าวดมลูกดกอีกแล้วครับพี่น้อง กับมื้อนี้กะมาต้อยแมงแคงครับพี่น้อง มาต้อยแมงแคงอยู่กกไม้มู่ครับแดดอาจจะแง่ตาได้จังหน่อยครับพี่น้องครับ สวัสดีมาลุ้นกันเดียวครับพี่น้อง โอ้มีท่านได้เอสอันนี้อยู่ มีท่านได้มัดไม้ต่อยอยู่ครับพี่น้อง คืออุปกรณ์ครับนี่คืออุปกรณ์ เนี่ยครับพี่น้อง มาลุ้นน้ำเดียวครับว่าจะเป็นอะไร ครับคือหั่งเลยครับพี่น้อง มันจะอยู่แบบนี้ครับพี่น้องอยู่เป็นปุ่มเป็นปุ่มครับพี่น้อง ครับลักษณะแบบนี้แล้วครับ มันจะอาศัยอยู่เป็นปุ่มเป็นมู่เป็นโพกครับอยู่เป็นจุ่มเป็นจุ่มครับพี่น้อง มาเบิ่งน้ำเดียวครับพี่น้อง มาต่อยแมงแคงน้ำเดียวครับมื้อนี้ อยู่กระจายครับพี่น้องเก็บน้ำเดียวครับพี่น้อง โอ้ใส่มาแล้วครับพี่น้อง ครับพี่น้อง <laughs> ได้เท่านี้แล้วครับพี่น้องนี่ แมงแคงครับแมงแคงตีนป่งแมงแคงไม้หมูครับพี่น้อง ไปตำน้ำพริกครับ ครับตอนนี้ก็มาหาอยู่ทงนาครับหิมห้วยครับพี่น้อง แต่กงไม้หมูอยู่กงหนึ่งครับหิมห้วยครับพี่น้อง พอดีปีกายนี้บ่าวดมก็เคยมาเบิ่งแต่ว่ามันเป็นมีหลายครับปีนี้ก็เลยแวะมาเบิ่งอีกครับพี่น้อง ก็ได้หลายเติบครับพี่น้องนี่ ก็ พ่อได้ ป่นอยู่ครับพี่น้อง แมงแข้งครับ เอ็ดเจียวแมงแข้งมื้อนี้ เมนูเด็ดครับพี่น้อง เยอะแนวแซ่บอาหารชั้นสูงครับพี่น้อง <laughs> แงนจนข้อตั้งครับพี่น้องเลย บ่าวดมก็ห้ามสะพานนี้มาครับพี่น้อง ห้ามมากกไม้มุกอะ อยู่แถวๆนี้แหละครับพี่น้อง อุปกรณ์ครับอันนี้คืออุปกรณ์ในการต่อยครับพี่น้อง เฮ้ทั้งหลายครับมันมีเฮาถ้ามันเฮา คู่โตนะโอ้โหได้หลายครับพี่น้อง แต่มันก็กรีดเนาะ มันอยู่แบบ มันล่ามครับพี่น้องมันมีเป็นปุ่มใหญ่ๆนะไหมครับมันล่ามเดียวไปมันตองมองหนึ่งมันก็แตะครับพี่น้อง มันก็กระจายเดียวไปเนาะครับเนาะ ก็พอได้กินอยู่ครับพี่น้อง <laughs> พอได้เมื่อตอนลุตอนเมียอยู่ครับพี่น้องแม่พริกเพิ่นเอ็ดแจ่วครับพี่น้อง แม่พริกแจ่วแซ่บครับพี่น้อง ก็ เพิ่นเอ็ดแจ่วครับมื้อนี้ พี่น้องเฮากะ เริ่มอัดเฟืองแล้วครับ เสียงรถอัดเฟืองเอาอยู่วุ่นๆ อยู่ครับพี่น้องมื้อนี้ เสียงรถอัดเฟืองเอาอยู่วุ่นๆ อยู่ครับพี่น้อง ครับ พอได้เมือกินครับพี่น้องมื้อนี้ ก็ได้พอแล้วอยู่ครับ กะเข้ามาแล้วก็ฝากติดตาม ฝากกดไลค์ครับ กดถือเจอ กดซับสไครบ์ให้กับบ่าวดมลูกดกเลยนะครับพี่น้องเด้อ กะขอขอบคุณ ขอขอบมกขอบเจอ ขอขอบคุณหลายๆ ครับพี่น้อง ขอขอบคุณมากครับ FC แฟนคลับทุกท่านครับ ที่ให้เกียรติ ให้ความเมตตาสงสารกับบ่าวดมลูกดกครับพี่น้องครับ ขอบคุณมากครับ วันนี้มาหาแมงแคงครับพี่น้อง แมงแคงต้นโมกนะครับ เอาเมือตำแจ่วครับพี่น้อง ให้แม่พริกเพิ่นตำแจ่วสู่บ่าวดมกินนะครับ ติดตามไปครับพี่น้องครับ ว่าจะแซ่บแค่ไหนครับพี่น้อง ครับ คั่วเรียบร้อยครับพี่น้อง แมงแคงตีนโป่งครับ ที่แรกว่าละเฮอแม่พริกตำน้ำพริกมาสู่กินครับ แต่ว่าเกิดอุบัติเหตุครับมื้อนี้ เพิ่นติดธุระเร่งด่วน เพิ่นก็เลยบ่ได้เอ็ดครับพี่น้อง ก็เลยกินเพียวๆ ไปก่อนครับพี่น้อง <laughs> กินแบบไม่ต้องตำครับ กินแบบเพียวๆ โคแล้วก็กินเลยครับพี่น้อง กินยำมึงครับพี่น้อง แซ่บๆ ครับ ครับ เอาไว้พบเดี๋ยวคลิปหน้าครับ ขอขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาติดตามรับชมครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ